ผมยืนอยู่หน้าเส้นชัยเนี่ยแทบจะแบบโอ้โหมันประทับใจมาก เป็นไปตามแผนเป๊ะเลย มีแต่เร็วกว่าแผนที่เราวางไว้ คือ challenge การที่พานักกีฬาที่มีประสบการณ์ไปเนี่ยเพื่อทำให้เขา break through
อืม
สร้างสถิติใหม่นั่นก็เรื่องหนึ่ง แต่การที่จะพานักกีฬาที่ไม่มีประสบการณ์เลย
อืม
พาไปจบมาราธอนในงาน major นะครับ สนามลอนดอนนี่เป็นสนามที่ผมอยากกลับไป
ลอนดอนเนี่ยสนุกสุด
ฮะ
คนเชียร์สนุกสุด
ฮะ
โอ้มันสนุกสนานมาก เพราะฉะนั้นไม่รอช้าครับ เปิดคู่กันเลย สอง แคมป์นี้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Stage two London สองพันยี่สิบสี่ Stage two Boston สองพันยี่สิบสี่ นะครับ กับนักกีฬาทุกคนที่อยากจะไปสร้างสิ่งดีๆ ความประทับใจหรือว่า make new พี บี นะครับของตัวเองใน สอง สนามนี้กับ Stage Find The Real U และ Tomahawk Plus นะครับ